นายนราพัฒน์แก้วทองผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ภาคเหนือเป็นประธานเปิดโครงการอบรมสัมมนาเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนภาคเหนือเพื่อการส่งออกครั้งที่หนึ่งที่หอประชุมตลาดผลไม้เทศบาลตำบลหัวดงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และบริษัทพันธมิตรด้านการส่งออกผลไม้ประกอบไปด้วยบริษัท The Rich Inter Corporation โดยนางสาวลินลภัสทองโสภาประธานบริษัทบริษัท เอ็น ที เอฟ Intergroup Thailand จำกัดโดยนายวิชัยศิรมานะกุลประธานบริษัท และบริษัทกสิรุ่งเรืองจำกัดโดยนายกมลเรืองขจรประธานกรรมการบริษัทได้ร่วมกันจัดขึ้นภายใต้วัตถุประสงค์เพื่อขับเคลื่อนการส่งออกผลไม้ไปยังตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศซึ่งมีเกษตรกรผู้สนใจเข้าร่วมการอบรมกว่าหนึ่งร้อยคน ทางด้านนายนราพัฒน์กล่าวว่าโครงการอบรมพัฒนาเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนภาคเหนือเพื่อการส่งออกครั้งที่หนึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของการพัฒนาเกษตรกรโดยเฉพาะผู้ปลูกทุเรียนในพื้นที่ภาคเหนือโดยจะได้รับรู้ถึงการพัฒนาการผลิตทุเรียนให้ได้ตามมาตรฐาน จี เอ พี รวมถึงการป้องกันกำจัดหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิเช่นจากศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรอุตรดิตถ์ อีกทั้งยังมีการให้บริการด้านการเกษตรการจัดนิทรรศการความรู้จากหน่วยงานต่างๆเช่นจากธกสจังหวัดอุตรดิตถ์สำหรับภาพรวมในการอบรมทุกฝ่ายได้เห็นพ้องกันว่าทุเรียนหมอนทองยังเป็นผลไม้ที่มีอนาคตในการส่งออกมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นตามลำดับนับตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมา ส่งออกเป็นมูลค่าทั้งสิ้น แปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทเพิ่มขึ้นถึงร้อยละเจ็ดสิบหกเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผู้ประกอบการต้องการให้พัฒนามากขึ้นคือการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่เกษตรกรเพื่อรักษาคุณภาพผลผลิตที่จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับตลาดต่างประเทศ สร้างความได้เปรียบในการแข่งขันกับประเทศคู่แข่งอาทิเวียดนามและมาเลเซีย สำหรับการจัดโครงการอบรมดังกล่าวเป็นผลสืบเนื่องจากที่ทางบริษัทผู้ประกอบการส่งออกผลไม้ได้เข้าพบเพื่อขอคำปรึกษาในการพัฒนาผลไม้เพื่อการส่งออกของภาคเหนือเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาซึ่งนายนราพัฒน์ได้ให้ความสำคัญพร้อมกับสนับสนุนเต็มที่และมอบหมายให้นายก้าวธวัชเทียนมงคลคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งประสานความร่วมมือเพื่อยกระดับความรู้เกษตรกรและการเพิ่มประสิทธิภาพด้านต่างๆและนำมาสู่การจัดอบรมในครั้งนี้ที่จะนำไปสู่การยกระดับด้านคุณภาพการผลิตแก่เกษตรกรในพื้นที่ภาคเหนืออย่างครบวงจร นาคาคาเลือดรำรายงาน เช้าวันนี้ที่บริเวณพิพิธภัณฑ์ของดีเมืองกาฬสินธุ์ศาลากลางหลังเก่านายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในการจัดงานกาฬสินธุ์ Learning City และการเสวนาการจัดทำ เค เอ็ม เพื่อพัฒนาศักยภาพท้องถิ่น ในการบริหารจัดการเครือข่ายความร่วมมือในการขับเคลื่อนเมืองแห่งการเรียนรู้ เพื่อได้รับการตอบรับเป็นสมาชิกแห่งเมืองแห่งการเรียนรู้ของยูเนสโกหรือ The UNESCO Global Network of Learning City ในอนาคตโดยมีนายจารุวัฒน์บุญเพิ่มนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์รองศาสตราจารย์จิรพันธ์ห้วยแสนอธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์รองศาสตราจารย์ดรปุ่นเที่ยงบุรณธรรมรองผอ.ฝ่ายแผนและยุทธศาสตร์องค์กรพร้อมภาคส่วนที่เกี่ยวข้องผู้นำชุมชนคณะกรรมการบริหารตลาดชุมชนเมืองเก่าคณะกรรมการบริหารพิพิธภัณฑ์ของดีเมืองกาฬสินธุ์ผู้ประกอบการสินค้าเข้าร่วมงาน นายจารุวัฒน์บุญเพิ่มนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์กล่าวว่า จากนโยบายการพัฒนาท้องถิ่นของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ที่ชัดเจนคือพัฒนาเมืองกาฬสินธุ์ให้เป็นเมืองอุดมสุขเป็นเมืองน่าอยู่เมืองน่าท่องเที่ยวเมืองน่าลงทุนและเมืองน่าศึกษาภายใต้ข้อจำกัดของสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า การปรับเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมเพื่อการเรียนรู้และการส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนไปภายใต้โครงการวิจัยจากการสนับสนุนของหน่วยบริการและจัดการต้นทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ โดยดำเนินงานกิจกรรมสำคัญอาทิการสร้างการรับรู้เรื่องการพัฒนาเมืองแห่งการเรียนรู้ร่วมกับภาคีความร่วมมือในจังหวัดกาฬสินธุ์ การเชื่อมโยงกลไกโดยการออกแบบเวทีร่วมกับภาคีเครือข่ายในการสร้างหน้าที่ร่วมพัฒนาเมืองตลอดจนการจัดกิจกรรมในพื้นที่การเรียนรู้ตลาดนัดวัฒนธรรมตลาดนัดเด็กดีในพื้นที่ตลาดวัฒนธรรมเมืองเก่า ทางด้านนายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าการจัดงานดังกล่าวเพื่อพัฒนาศักยภาพท้องถิ่นในการบริหารจัดการเครือข่ายความร่วมมือในการขับเคลื่อนเมืองแห่งการเรียนรู้แต่เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์และเครือข่ายความร่วมมือทั้งภาครัฐและภาคเอกชนรวมถึงภาคประชาสังคม ร่วมกันดำเนินโครงการวิจัยการพัฒนาต้นแบบเมืองแห่งการเรียนรู้โดยผ่านระบบกลไกความร่วมมือเชิงพื้นที่เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น ทั้งนี้ได้รับงบประมาณด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโครงการริเริ่มสำคัญปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีการวิจัยและสร้างนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่และลดความเหลื่อมล้ำโปรแกรม สิบห้า เมืองน่าอยู่การกระจายศูนย์กลางความเจริญจากหน่วยบริหารและจัดการต้นทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ทั้งนี้จากผลการดำเนินงานกาฬสินธุ์ Learning City ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาประชาชนได้รับความพึงพอใจพร้อมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำเนินกิจกรรมต่างๆของโครงการวิจัยการพัฒนาต้นแบบเมืองแห่งการเรียนรู้ดังกล่าวจะบรรลุวัตถุประสงค์และนำพาเมืองกาฬสินธุ์เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ให้ได้รับการตอบรับเป็นสมาชิกเมืองแห่งการเรียนรู้ของยูเนสโกในอนาคตอันใกล้นี้ ทีมข่าว Tiger News รายงาน จากกรณีที่นายธีรพงษ์พันธ์ฉิมคลามอายุ ห้าสิบหก ปี อดีตสมาชิกอบต.คลองหกและอดีตผู้สมัครท้าชิงตำแหน่งนายกอบต.คลองหกได้ถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงจนได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าบ้านของผู้บาดเจ็บเลขที่สิบหมู่ที่สิบสามถนนเลียบคลองหกฝั่งตะวันออกตำบลคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีโดยกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจน โดยทางด้านนางสาวสิริขวัญฉิมคลามอายุ ยี่สิบสอง ปีลูกสาวผู้บาดเจ็บบอกว่า ตนเองยังไม่ทราบว่าเป็นเรื่องของการเมืองหรือเรื่องของที่ดินเนื่องจากพ่อไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังและตนเองจะเจอพ่อน้อยมากโดยปกติพ่อเป็นคนชอบช่วยเหลือคนซึ่งขณะนี้พ่อปลอดภัยแล้วและกลับมาพักฟื้นที่โรงพยาบาลปทุมธานีแต่หมอก็ยังไม่ให้เข้าเยี่ยมวันเกิดเหตุพ่อได้แขวนพระหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนหลวงพ่อทองวัดมูลเหล็กหลวงพ่อรถวัดสอนดีศรีเจริญ ซึ่งตนเองที่วิ่งตามคนร้ายไปนั้นขณะนั้นตนเองไม่ได้คิดอะไรเนื่องจากว่ามีคนร้ายมายิงพ่อตนต้องจับให้ได้ส่วนเรื่องของที่ดินญาติของแม่เอาที่ดินจำนองเงินหลักแสนและคนที่เอาที่ดินมาจำนองนั้นไม่ยอมส่งดอกเบี้ยและไม่ส่งเงินต้นโดยทางพ่อก็จะยึดซึ่งตนเองไม่อยากตัดประเด็นไหนทิ้ง ส่วนทางด้านพันตำรวจเอกสิทธิศักดิ์พงษ์ธนาภารักษ์ผู้กำกับสภ.คลองห้ากล่าวว่าคนเจ็บถูกยิงจุดที่ไม่สำคัญอาวุธปืนที่คนร้ายใช้เป็นขนาด เก้ามิลลิเมตรและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสภ.คลองห้าร่วมกับตำรวจสืบสวนจังหวัดปทุมธานีกำลังติดตามจับกุมคนร้าย สนชัยคล้ายแก้วรายงาน เจ้าของรถสุดตะลึงพบรอยคล้ายกับรอยเท้าพญานาคเดินบนฝากระโปรงรถยนต์เก๋งและกระจกรถเป็นรอยขึ้นมาอย่างชัดเจนเชื่อว่าน่าจะมาให้โชค โดยผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับคุณเฉลิมพรอุตาศรีอายุ สามสิบสาม ปีอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลสัมพันตา อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี หลังทราบว่าที่บ้านหลังดังกล่าวนั้นมีปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดมีรอยคล้ายกับเท้าพญานาคเดินอยู่เต็มฝากระโปรงท้ายรถและที่กระจกรถยนต์เก๋งยี่ห้อ ฮอนด้า ซีวิค สีเทาหมายเลขทะเบียนกไก่ทอทงเจ็ดสองสามสามปราจีนบุรีโดยรถเก๋งคันดังกล่าวนั้นจอดอยู่ที่จอดรถพบว่าที่ฝากระโปรงหลังและกระจกหลังมีรอยคล้ายสัตว์ไม่ทราบชนิดคืบคลานไปตามแผ่นกระจกและฝากระโปรงหลังเป็นจำนวนมากทางด้านคุณเฉลิมพรเล่าว่าตนมาจอดรถไว้ตั้งแต่เมื่อคืนวันเสาร์จนถึงช่วงเย็นวันอาทิตย์เมื่อจะนำรถไปล้างและเดินมาเห็นก็ตกใจเนื่องจากเจอรอยดังกล่าวที่ดูคล้ายรอยเท้าของสัตว์ชนิดหนึ่งบริเวณกระจกและฝาท้ายเต็มไปหมด จึงเรียกญาติๆมาดูต่างก็บอกว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของพญานาคที่มาให้คุณให้โชค จึงได้นำแก้วน้ำมาหนึ่งใบไหว้แม่ย่านางเนื่องจากตนจะเดินทางกลับไปจังหวัดระยองเพื่อไปทำงานในเช้าวันจันทร์ทั้งนี้ตนเกิดมาก็ไม่เคยเห็นมีแต่จังหวัดอื่นที่คนเล่าขานต่อกันมา แต่เมื่อมาเจอกับตัวเองก็คิดว่าจะเป็นเรื่องที่ดีน่าจะมีโชคดีจึงคิดว่าจะเอาทะเบียนรถไปเสี่ยงโชคดูเผื่อจะโชคดีได้ลาภก้อนใหญ่บ้าง ทีมข่าว Tiger News รายงาน ช่วงเที่ยงวันนี้ชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดสระแก้วนำโดยนายยุทธนาพึ่งน้อยผู้สื่อข่าวช่องวันผู้จัดการออนไลน์คมชัดลึกในฐานะประธานชมรมร่วมกับทีมผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสระแก้ว อาทิผู้สื่อข่าวช่องเก้า Workpoint Daily News ไทย พี บี เอส ช่องเจ็ด Nation ที วี เจ็ดสิบเจ็ด ข่าวเด็ดช่องแปด อมรินทร์ทีวี อีจันและหนังสือพิมพ์พลังประชารัฐ จัดกิจกรรมเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนระดับอนุบาลและประถมศึกษาของโรงเรียนบ้านใหม่ถาวรตำบลสระขวัญอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว โดยมีนางสาวภกาพรพรหมดำรงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่ถาวร ร่วมนำนักเรียนเข้ารับอาหารขนมไอศกรีมอย่างเป็นระเบียบท่ามกลางความดีใจและรอยยิ้มของเด็กจำนวนมากซึ่งหลายครอบครัวได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า การจัดกิจกรรมดังกล่าวได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านร่วมสมทบทุนสำหรับการจัดเตรียมอาหารกลางวันและเครื่องอุปกรณ์กีฬาโดยเฉพาะนายธวัชชัยโตจีนเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วพร้อมกับครอบครัว ได้ร่วมนำสิ่งของมาแจกจ่ายกับเด็กๆและเข้าร่วมกิจกรรมการกุศลแจกจ่ายอาหารและแจกไอศกรีมซึ่งในช่วงท้ายของกิจกรรมนางสาวภกาพรพรหมดำรงผู้อำนวยการโรงเรียนได้นำเด็กนักเรียนร่วมกันกล่าวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มอบโอกาสดีๆให้กับน้องๆนักเรียนได้อิ่มท้องและมีอุปกรณ์กีฬาใช้ในกิจกรรมการออกกำลังกาย ยุทธนาพึ่งน้อยรายงาน ที่ด่านพรมแดนเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศเบตงพร้อมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเบตงเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุข ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจท่องเที่ยวทหารชุดเฝ้าตรวจชายแดนที่สี่เจ้าหน้าที่กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าเจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอเบตงได้ทำการตรวจสแกนควบคุมโรคคนไทยที่เดินกลับเข้าสู่ประเทศไทย รวมถึงคนขับรถบรรทุกขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคระหว่างชายแดนไทยมาเลเซียซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีชาวไทยที่เดินทางกลับเข้าไทยจำนวนห้ารายซึ่งต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดโดยต้องกักตัวตามภูมิลำเนาจนครบตามกำหนด ส่วนการขนส่งสินค้าจากประเทศมาเลเซียโดยรถบรรทุกผู้ประกอบการจากประเทศมาเลเซียขนสินค้าผ่านด่านพรมแดนข้ามไปมาระหว่างสองประเทศโดยที่ประเทศมาเลเซียยังไม่อนุญาตให้รถขนสินค้าของประเทศไทยเข้าไปส่งสินค้าในประเทศมาเลเซียแต่หากต้องการส่งสินค้าไปยังประเทศมาเลเซียนั้นสามารถให้รถบรรทุกสินค้าจากประเทศมาเลเซียเข้ามารับสินค้าที่ลานขนถ่ายสินค้าได้บริเวณด่านพรมแดนเบตง ทางด้านเจ้าหน้าที่ประจำด่านศุลกากรเบตงกล่าวว่าวันนี้ได้เปิดให้รถขนส่งสินค้าระหว่างชายแดนไทยมาเลเซียเข้ามาส่งสินค้าได้ โดยได้เข้มงวดตามมาตรการสาธารณสุขเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดโดยจำกัดผู้ขนส่งสินค้าและผู้ติดตามได้ไม่เกินสองคนและหากทำการคัดกรองเรียบร้อยแล้วจะมีมาตรการควบคุมโดยจะให้ใส่รัดข้อมือแก่ผู้ขับรถขนส่งสินค้าและผู้ติดตาม โดยสามารถอยู่ในพื้นที่เขตอำเภอเบตงได้ไม่เกินวันละเจ็ดชั่วโมง สำหรับการขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคระหว่างชายแดนไทยมาเลเซีย ซึ่งได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอน เนื่องจากติดง่าย โดยห้ามคนขับรถเข้าเขตชุมชนเมืองเบตงโดยเด็ดขาด ซึ่งผู้ขับรถขนส่งสินค้าและผู้ติดตาม เมื่อเข้ามาในบริเวณด่านพรมแดนเบตงแล้ว จะต้องเข้าทำการคัดกรองระหว่างประเทศ ซึ่งจะมีการซักถามข้อมูลเรื่องของการฉีดวัคซีนและผลสวอปที่ต้องไม่เกิน สามสิบ วัน จึงจะสามารถเดินทางเข้าไปจ๊อบพาสปอร์ตที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้ และเข้าสู่กระบวนการในการขนส่งสินค้าได้ที่บริเวณลานขนถ่ายสินค้า ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้ เพื่อง่ายต่อการควบคุมรถบรรทุกและคนขับ ไม่ให้ออกจากบริเวณลานขนถ่ายสินค้า เจษฎาสิริโยไทย รายงาน